สวัสดีครับ BB ตามสั่ง วันนี้จะมาอยู่ใน part 2ครับ ทำฐานดันดินครับ ถอดได้ ตอนนี้ กำลัง ดูรอบๆไปก่อนครับ พอถอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดคานหน้าถอด พื้นที่จำกัดครับ ดินก็เอามาเทพอดี นี่คือไอ้ชุดเกียร์ครับ วันนี้เราจะมาเจีย ใส่หูบูท คือวันนี้คือจะใส่ตรงนี้ครับนี่ ใส่เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> ผมก็เรียกตามที่ผม รู้แล้วกัน ขาใบดันดินครับ แต่เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกด้วย คือจะใส่ตรงนี้ครับนี่ จะเป็นบูท เอาบูทมาใส่ไว้ตรงนี้สองข้างตรงนี้ครับ คือต้องเจียตรงนี้ออกสักหน่อย นี่ครับ สนิมกินเร็วมากครับ ไม่ได้นะครับทาสีแล้ว แล้วก็จะย้ายตัวนี้ครับ ย้ายลูกเตะมาไว้ ที่เดิมตัวนี้ครับ คราวนี้จะเป็นแบบ กดสายพานขึ้นนะครับ ตัวนี้ของผมจะเป็นกดสายพานลงครับ คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นกดสายพานขึ้นครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็นตัวโยก ไว้โยก ยกผานดัน ครับ นี่เป็น ขาหน้าของผมครับจะเป็น แบบนี้เลย เครื่อง11แรงครับ เรา นี่ครับในการ ผมจะตัด ตัวนี้ครับของรถไถเก่าตัวนี้เป็นรถไถเก่านะครับไม่มีเกียร์ครับมีเดินหน้าได้อย่างเดียว นี่ผมจะตัดตรงนี้เลยไปใส่ อันนี้ผมตัดไปแล้วเนี่ย ผมเอาตัดตรงนี้ไปใส่ครับ ตัดตัวนี้ช่วงตรงนี้ ครับ นี่จะเป็นโครงเก่าครับผม อะไรก็ไม่รู้ เดินหน้าได้อย่างเดียวไม่มีเกียร์ครับ ขา ตัวนี้ครับดัดเรียบร้อย นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะมาแบบนี้ก็แบ่งครึ่งครับ ตัดครึ่ง เอามาใส่ตรงนี้เลย ครับ ใส่ตรงนี้ สองข้างครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดแต่งตรงนี้ให้มันเข้าล็อกตัวนี้พอดีครับ มันจะได้ ดู แน่นหนาครับ <laughs> ก็เดี๋ยว ตอนนี้ทำตัวนี้เสร็จก็ไปขึ้น ขามันขึ้นโครงขามัน เอาสีมาโปะเพิ่มครับ นี่โครงข้างล่าง ตัวนี้ผมจะทำอุปกรณ์ ติด ประมาณ 6-7 ชิ้นครับ คันนี้ อันนี้ชิ้นที่2ครับอุปกรณ์ติดชิ้นที่2ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับผม ดันได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักครับ น้ำหนักเยอะก็ดันดีหน่อย ถ้าน้ำหนักเบาก็ล้อจะฟรีครับ ดันดินไม่ไป เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จ มันจะดันได้ขนาดไหน